สวัสดีครับ วันนี้ โอ้ย เสี่ยยอดไปอยู่เด้ มื้อเช้าไปนำกันอยู่ เขาจก โอ้ เต ช่องกอเพิ่มพูนนะครับ วันนี้ นี่ครับ มันมาชมกันอีกคลิปหนึ่งครับ แมคโคร 200 ที่ว่าซื้อมาใหม่นะครับ ไปลองขุดตออยู่ดูนะครับ KOBELC FK 200 รุ่น 3 เลยครับ เถ้าแก่ขับเอง เดี๋ยวไปเจอกันที่หน้างาน กลับมาชมกันต่อครับ อันนี้กำลังเอารถไป จะไปลองทดสอบขุดตอยูคานะครับ
ซื้อใหม่ ซื้อใหม่ ซุมนี้เฮ็ดยากๆ เด้อลูกน้อง เปลี่ยนซีลกระบอก เปลี่ยนกระบอก เฮ็ดยาก
โอ้ ตัวนี้มันน็อตอ้อมเบิดเลยตัวนี้
แม่น
กระบอกมันน็อตหกเหลี่ยมอ้อมเบิดเลย
อันนั้นมี 10 ตัว ตัวนี้มีหลายเลย 14
เนาะ
มี 14 กับ 12 บ้านเนี่ยน่าจะ 14 มั้ง
สายไฟก็ต่ำทางเส้นนี้ก็ได้
เขาบ่เหลือมันสิไปไสแล้วพี่น้องเอ้ย ถ้าฝนแดงจังซี่ว่ามันสิว่าไปเนาะ ถ้าให้เพิ่นเข้าตะลิโตนให้เขา
โอ้ย เข้าบ่มีฮอดน้ำพุ้น เบิ่งเข้าครับพี่น้อง ฝนบ่ค่อยตกช่วงนี้ ช่วงหนึ่งละฝนมา ช่วงพายุมาฝนมาเนี่ย บัดนี้น้ำ ฝนบ่มาแล้วน้ำแห้ง บ่มีน้ำ เข้าก็มีแต่หญ้า
ใส่ปุ๋ยก็บ่เขียวแล้ว
ครับ เดี๋ยวไปเจอกันอยู่หน้างานเลย ครับ กลับมาชมกันต่อ ฮอดหน้างานแล้วครับ เติมเชื้อเพลิงก่อน เติมเชื้อเพลิงก่อน <coughs> นี่ครับ ยูคา ต้นยูคาออกก็ตอออกนำว่าซั่น <coughs> แดดฮ้อนเลยวะ
ฮ้อน แดดฮ้อน แข่งถิ่มรถผม
นี่วะ
จะใส่จักเทื่อไหม เติมมันยามใดเอาออกรถ
เติมเชื้อเพลิงก่อน แล้วค่อยลุย กระบอกใหญ่ตัวละ กระบอกใหญ่ เริ่มลาย ตามืด อยากได้จังเลย
ทำยาก ทำหลายเทื่อแล้ว เป็น 10 เทื่อแล้ว เบอร์เดียวกัน 12 มิล
ติ
บ่เกินนี่ดอกนี่ เกิน 14 มิลดอก
ค้อนไปหาแน่
อิหยัง ค้อน มาอยู่บ่ จัก
มาอยู่ อยู่รถ เถ้าแก่ขับเองครับ คันนี้เถ้าแก่ขับเอง เอามา ไม้เด้ คันนี้เอามา 60 ว่าซั่น 60 กว่า แกเทรลเลอร์ประมาณ 20 21 เทรลเลอร์ ไป เก่าเขาแต่ใหม่เรานะ เก่าเขาใหม่เรา รูดออกแล้วตั้น รูดบ่ออกบ่ เนี่ย แดดฮ้อนแล้วครับพี่น้อง มื้อนี้แดดฮ้อน มื้อนี้สิมาเบิ่งรถใหม่ ลองรถใหม่มางัดตอยูคาเบิ่ง สิแฮงส่ำใด
พี่น้องนี่เบิ่งเขาเนี่ย เขาถอกนะครับ
<laughs> เขาถอก มีแต่หญ้าเขาถอก โอ้ย ตาย เดี๋ยวปลดสายไฟก่อนนะครับ
ย้ายค่าย ย้ายค่าย
ย้ายค่าย
ย้ายคันครับ
อันนี้ก็รถเถ้าแก่กันครับ รถหกล้อเถ้าแก่มีสองคัน อันนี้เป็นเครื่องหกสูบนะครับ 200 ร้อยเท่าไหร่วะ 160 เท่าไหร่ล่ะ เถ้าแก่มีรถดั้มสองคันนะครับ คันหนึ่งก็